กราบสวัสดีทุกๆท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันอีกแล้วนะคะ วันนี้อาจารย์เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีกันย์ ซึ่งเป็นการพยากรณ์ดวงสำหรับเดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ขอเชิญเพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกเข้ามาร่วมรับชมรายการดีๆ รายการเลิศๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันได้เลยนะคะ โอมอัคคีพาหูบุพผัง สักการะวันทานังครูบาจาริยังอาจาริยเทวา มุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโรคเยนะ สุเขนะจะชมามิหัง สาธุสาธุสาธุ เป็นศิษย์มีครูนะคะ ดังนั้นเวลาที่นำวิชาของครูบาอาจารย์มาใช้จะต้องคอยรำลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์ค่ะ อาจารย์บียิปซีคลายใจขออนุญาตตัดไพ่ครึ่งหนึ่งนะคะ แทนตัวชาวราศีกันย์นะคะ ชาวราศีกันย์นี่ก็จะเป็นชาวธาตุดินนะคะ ท่านผู้ชม อาจารย์บียิปซีคลายใจขออนุญาตนะคะ เลือกไพ่ออกมาจำนวน สิบสอง ใบนะ แทนตัวชาวราศีกันย์ชาวธาตุดินนะคะ ไพ่พรหมยานเนี่ยเขามีอายุอานามมานานมากแล้วนะคะ มากกว่า ยี่สิบ ปี ความแม่นยำชัดเจนเนี่ยของเขาจึงมีมากนะคะ ท่านผู้ชม อาจารย์จะเรียงไพ่นะคะ ตามตำแหน่งต่างๆที่ ได้ศึกษาเรียนรู้มานะคะ ท่านผู้ชมนะ อืม อืม ไพ่สวยงามมาก เจ้าของลิขสิทธิ์ก็คือท่านอาจารย์พรหมยาน รัตนญาณพิโมกข์นะคะ ซึ่งเป็นอาจารย์ของอาจารย์เบยิปซีคลายใจเองค่ะ โอ้โห พลังงานของครูบาอาจารย์มาเลยทีเดียวนะคะ ชาว ท่านผู้ชมคะ ไม่ว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะเกิดระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบ กันยายนนะคะ ก็ถือว่าท่านเป็นผู้ที่เกิดราศีกันย์ หรือท่านอาจจะแบ่งตามโหราศาสตร์ไทย แบ่งตามนิรยนะ แบ่งแบบสากล แบ่งแบบกลางเดือน หรือแบ่งแบบใดๆก็ตามนะคะ และท่านทราบว่าท่านเป็นชาวราศีกันย์ ท่านก็สามารถเข้ามารับชมคลิปดีๆ คลิปเลิศๆ ในช่องนี้ได้นะคะ ท่านผู้ชมนะ สำหรับไพ่ใบแรกนะคะ พระแม่อุมาค่ะ โอ้โห เขาบอกว่าดวงชะตาของชาวราศีกันชาวธาตุดินเนี่ยดวงดีมาก ท่านเป็นผู้ที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูง กล้าตัดสินใจได้ด้วยตัวเองนะคะ ท่านสามารถนำความรู้ นำความสามารถทักษะกิมมิคต่างๆที่ท่านมีมาบริหารนะคะ ในชีวิตของท่านได้ หากท่านหยิบจับธุรกิจออนไลน์ ธุรกิจออฟไลน์ ธุรกิจการเกษตร หรือธุรกิจใดๆก็ตามนะคะ มีโอกาส เจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาล อย่างรวดเร็ว และยิ่งในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี้ย หากท่านมีโอกาสนะคะ ไปวัดแขก ไปกราบนมัสการองค์พระพิฆเนศนะคะ และกราบนมัสการองค์พระแม่อุมาเนี่ย โอ้ยิ่งเป็นการดีมากๆ สำหรับชาวราศีกันชาวธาตุดินนะคะ บริหารจัดการสิ่งใดก็มีเกณฑ์การสำเร็จสำเร็จนะคะ และสิ่งหนึ่งที่ไพ่เตือนนิดนึงก็คือ อย่าวู่วามอย่าใจร้อนนะคะ ใจเย็นนิดนึงนะคะ อย่าเร่งรีบจนเกินไปนะคะ สำหรับใบต่อมานะคะ หนุมานค่ะ ไพ่หนุมานอยู่ในตำแหน่งอยู่ในตำแหน่งดีมากเลยนะคะท่านผู้ชม ไพ่หนุมานเนี่ยมาสื่อสารว่าการเงินการทองของชาวราศีกันชาวธาตุดินนะคะ ตลอดเดือนกันประประทานโทษค่ะ ตลอดเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ การเงินการทองของท่านเนี่ยอยู่ในช่วงขาขึ้นค่ะ หยิบสิ่งใดเนี่ยเป็นเงินเป็นทองเลยนะคะ คิดเงินล้านได้เงินล้าน คิดเงินหลายๆล้านได้หลายๆล้าน มีโอกาสได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีค่ะ ท่านผู้ชมนะคะ ดังนั้นชาวราศีกันชาวธาตุดินนะ มีไอเดียเลิศมีไอเดียดีใดๆก็ตามให้เร่งรีบลงมือทำในทันที ช่วงนี้นะคะ ก็สามารถใช้คำว่าประตูขุมทรัพย์แห่งจักรวาลกำลังเปิดต้อนรับท่านแล้วนะคะนะไพ่สวยงามมากๆเลยนะคะ ได้ไพ่หนุมานนะคะ เขาเรียกว่าช่วงนี้การเงินการทองของท่านผู้ชมเนี่ยไม่ขาดมือค่ะนะคะ ดีใจกับชาวราศีกันชาวธาตุดินด้วยนะคะ หากก่อนหน้านี้เนี่ยท่านรู้สึกว่าเอ๊ะการเงินเนี่ยติดติดขัดขัดนะคะ บอกเลยว่านับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปเนี่ยการเงินการทองของท่านผู้ชมเนี่ยดีขึ้นอย่าง ปาฏิหาริย์เลยทีเดียวนะคะ ลำดับต่อมานะคะ พระ อันนี้ก็จะเป็นองค์เทพบุตรยุติธรรมนะคะ เทพบุตรยุติธรรมเนี่ยเขาบอกว่าการที่ตัวเราเองเนี่ยนะคะ รู้สึกมีความสุข รู้สึกพึงพอใจในสิ่งที่ตัวเราเองเนี่ยมีอยู่ อย่างเช่น เรารู้สึกพึงพอใจในเรื่องของวิชาความรู้ของตัวเราเองนะคะ รู้สึกมีความพึงพอใจใน ที่ที่เรามีอ่ะไม่ว่าจะเป็นบ้านนะคะ เป็นความรู้เป็นเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เราเนี่ยมีความสุข แม้กระทั่งในเรื่องของอากาศที่เราเนี่ยหายใจเข้าไปนะคะท่านผู้ชมให้เราเนี่ยรู้สึกพึงพอใจในสิ่งที่เราเนี่ยมีอยู่ ความรู้สึกแบบนี้นะคะท่านผู้ชมสามารถทำให้นะคะ สิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยเขาสามารถขยับขยายเจริญเติบโตเนี่ยได้โดยง่ายนะคะท่านผู้ชมนะคะมันเหมือนกับมีพลังงานดึงดูดมีพลังงานดีๆพลังงานเลิศๆดึงดูดสิ่งที่เรามีอยู่แล้วนี่แหละดึงมาเข้าสู่ตัวเราเนี่ยให้มีการเจริญเติบโต มากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้นค่ะท่านผู้ชมประเด็นก็คือท่านผู้ชมจะต้องมีความรู้สึกมีความสุขมีความเบิกบานใจมีความอิ่มเอมใจนะคะและรู้สึกพึงพอใจในสิ่งที่ตัวท่านผู้ชมเองเนี่ยมีอยู่นั่นเองค่ะนะคะ ไพ่องค์เทพบุตรยุติธรรมเนี่ยนะคะ แต่งตัวเนี่ยก็คือใส่ชุดสีขาวเห็นไหมคะดังนั้นเนี่ยยิ่ง ความ เป็นสิริมงคลจะสามารถหลั่งไหลมาเทมาสู่ตัวท่านผู้ชมโดยง่ายนะคะ ท่านผู้ชมต้องทำไมคะ มันสร้างบุญมันสร้างกุศลค่ะมันปฏิบัติดีปฏิบัติชอบคิดดีพูดดีทำดีเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตนั่นเองค่ะนะคะชาวราศีกันย์ชาวธาตุดินแหมไพ่ผ่านมาสามใบนี่ก็ดีเยี่ยมมากๆเลยทีเดียวนะคะเรามาเริ่มพยากรณ์ดวงชะตาต่อเลยนะคะไพ่กามเทพค่ะอยู่ในตำแหน่งดีด้วยนะเนี่ยอยู่ในตำแหน่งของบุคคลต่างๆนะคะในวงสังคม ไพ่บอกว่าตัวท่านเองเป็นบุคคลที่มีความน่ารักนะคะและมักได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากบุคคลต่างๆทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กรค่ะนะองค์กามเทพ ขณะนี้นะคะตลอดเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ท่านผู้ชมเป็นผู้ที่มีเสน่ห์นั่นเองค่ะ อยู่จุดไหนมุมไหนของโลกใบนี้ก็มักจะเป็นที่สนอกสนใจนะคะของบุคคลเนี่ยทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กรเรียกว่าสตรงศัตรูไม่มีค่ะ ชาวราศีกันย์ชาวธาตุดินนะคะ เกณฑ์การเดินทางไปยังต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเนี่ยปลอดภัยนะคะประสบความสำเร็จดั่งใจปรารถนาตามที่ชาวราศีกันย์ชาวธาตุดินเนี่ยได้มุ่งมั่นได้ตั้งจิตตั้งใจ วางแผนเอาไว้ตั้งแต่ ต้นเลยทีเดียวนะคะ ไพ่ พระรามแผลงสอนเนี่ย กำลังบอกว่าชาวราศีกันย์ชาวธาตุดินนะคะหากท่านมีไอเดียเลิศมีไอเดียบรรเจิดนะคะมีเป้าหมายที่โดดเด่นชัดเจนและมีความมุ่งมั่นตั้งจิตตั้งใจ เต็มร้อยเนี่ยนะคะ ไม่ว่าสิ่งนั้นเนี่ยจะเป็นธุรกิจออนไลน์ ธุรกิจออฟไลน์ ธุรกิจการเกษตร หรือธุรกิจใดๆก็ตาม ให้ชาวราศีกันย์นะคะ เร่งรีบลงมือทำ แล้วนำเอาเป้าหมายที่ตดที่ท่านผู้ชมเนี่ยตั้งเป้าเอาไว้เนี่ยนะคะ มาคอยผลักดันมาคอยสนับสนุนตัวท่านผู้ชมค่ะ ให้เป้าหมายนั้นมีการขับเคลื่อนไปข้างหน้านะคะ ซึ่งโอกาสประสบความสำเร็จเนี่ยสูงมากนะ ได้ไพ่พระรามแผลงศรนะคะ ตัวไพ่เองก็มาบอกแล้วว่ายังไงยังไงเนี่ยโอกาสประสบความสำเร็จเนี่ยสูงแน่นอน เห็นเป้าแล้วชัดเจนและพร้อมที่จะ ไปสู่เป้าหมายนั้นนะคะ อย่าลืมนะคะท่านผู้ชมไม่ว่าท่านผู้ชมจะกำลังหยิบธุรกิจออนไลน์ ธุรกิจออฟไลน์ ธุรกิจการเกษตร หรือธุรกิจใดๆก็ตาม หรือจับสิ่งใดก็ตามนะคะ ให้เร่งรีบลงมือทำไปตามความฝัน ไปตามเป้าหมายที่ท่านผู้ชมได้วางแผนเอาไว้นะคะ ชาวราศีกันย์ชาวธาตุดินนะ ลำดับต่อมานะคะเป็นทศกัณฐ์ออกรบนะคะ ให้ทศกัณฐ์ออกรบนี่นะคะมาเตือนค่ะ การที่ตัวเราเองบางครั้งอาจจะมีความ ไม่สบายใจ มีความ วิตกกังวลใจ มีความหงุดหงิด นะ สิ่งเหล่านี้ทำให้เรารู้สึก ฟุ้งนะคะ คิดอะไรไม่ค่อยออกนะ ดังนั้นเนี่ยไพ่เทพบุตรยุติธรรมจึงมา บอกว่าให้ท่านเนี่ยการที่จะหลุดออกมาจาก สถานการณ์แบบนี้ เหตุการณ์แบบนี้ได้นะคะ ให้ท่านเนี่ยรู้เนื้อรู้ตัวค่ะ โดยที่คอยมีนะคะ สติสัมปชัญญะอยู่อย่างสม่ำเสมอ เวลาลมหายใจเข้าก็รู้ ลมหายใจออกก็รู้นะคะ ซึ่งท่านต้องหมั่นคอยสร้างบุญหมั่นสร้างกุศล ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ คิดดีพูดดีนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตค่ะ เวลาที่เราเนี่ยมีความสบายจิตสบายใจนะคะ มีความเบิกบานใจ มีความอิ่มเอมใจแล้วนะคะ เวลาเราหยิบจับสิ่งใดโอกาสประสบความสำเร็จเนี่ยค่อนข้างสูงความที่ เป็นอะไรที่สับสนวุ่นวายใจ หรือบางสิ่งบางอย่างที่เหมือนกับหมอกควันในชีวิตเขาก็จะจางหายไปในที่สุด อย่าลืมนะคะ กลับมาอยู่กับจิตกับใจนะคะ รู้เนื้อรู้ตัวอยู่อย่างสม่ำเสมอ คอยมีสติสัมปชัญญะอยู่อย่างสม่ำเสมอนั่นเองค่ะ ชาวราศีกันย์ ชาวธาตุดินนะคะ ลำดับต่อมานะคะไพ่พระพายค่ะ แหม เมื่อสักครู่เราก็ พบกับไพ่ทศกัณฐ์ออกรบไปแล้วนะคะแหมตามด้วยไพ่พระพาย <laughs> นะไพ่พระพายก็มาตอกย้ำนะคะมาเตือนนะคะว่าให้ท่านเนี่ยอย่าวู่วามอย่าใจร้อนทำสิ่งใดก็ตามนะคะให้มีการนิ่งสักครู่หนึ่งนะคะอาจจะนับ หนึ่งถึงสิบในใจนะคะหรืออาจจะหายใจลึกๆเข้าออกลึกๆนะคะทำให้จิตใจเนี่ยมันมีความสงบมีความเบิกบานใจมีความอิ่มเอมใจบางทีเราต้องหยุดนิ่งสักครู่หนึ่งนะคะนะท่านผู้ชมนะคะแล้วค่อยก้าวต่อไปนะโดยไม่วู่วามไม่ใจร้อนไม่บุ่มบามนะคะท่านผู้ชมและไพ่พระพายนะคะก็ยังมาบอกว่าความรักของชาวราศีกันย์ชาวธาตุดินเนี่ยหากท่านแต่งงานแล้วนะคะมีคนพิเศษแล้วมีสามีมีภรรยาแล้วนะคะไม่ว่าท่านจะเป็นหญิงเป็นชายเป็น แอล จี บี ที คิว เอ ไอ พลัส นะคะให้ ดูแลความรักกันดีๆค่ะ แสดงความรักกันให้มากๆให้เหมือนกับในวันแรกที่ตัวท่านผู้ชมเนี่ยได้พบกันนะคะแสดงน้ำจิตน้ำใจต่อกันมีน้ำใจกับคนรักกับคนพิเศษทำใจให้กว้างนะเอาไว้ค่ะกับคนรักคนพิเศษเนี่ยห้ามใจแคบเด็ดขาดนะคะท่านผู้ชมจะต้องแสดงความใจกว้างนะคะกับคนรักคนพิเศษนะคะดูแลมีความเป็นกัลยาณมิตรที่ดีกับคนรักคนพิเศษของท่านผู้ชมนะคะโดยปราศจากความวู่วามความใจร้อนค่ะสำหรับท่านที่เป็นแฟนกันมานานแล้วและยังไม่ได้แต่งงานกันก็อย่าใจร้อนจนเกินไปให้เข้าออกเนี่ยนะถูกต้องตามขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะท่านผู้ชมแหมไพ่ก็ทักมาชัดเจนมากๆเลยทีเดียวนะคะ นะกับบุคคลต่างๆในวงสังคมทั่วไปด้วยเช่นกันนะคะนะบางครั้งเนี่ยการวู่วามใจร้อนความบุ่มบามเนี่ยก็ ทำให้มีความเสียหายเกิดขึ้นนะคะดังนั้นอย่าวู่วามอย่าใจร้อนใจเย็นๆนะคะ ลำดับต่อมานะคะท่านผู้ชมค่ะขงเบ้งค่ะไพ่ใบนี้ดีนะคะไพ่ใบนี้มา ทักนะคะ ว่าชาวราศีกันชาวธาตุดินเนี่ยนะคะให้มีความระมัดระวังในด้านของ การวิงเวียนศีรษะบางครั้งเนี่ยท่านอาจจะงานยุ่งงานเยอะงานแยะนะคะเวลางานยุ่งงานเยอะงานแยะก็จะต้องใช้ในเรื่องของความคิดเยอะใช่ไหมคะไอเดียแยะนะก็ส่งผลให้รู้สึกก้มก็เวียนศีรษะเงยเงยขึ้นมาก็เวียนศีรษะนะคะบางครั้งนอนนอนอยู่ลุกขึ้นมาบ้านหมุนเสียอย่างนั้นเองนะคะดังนั้นนะคะชาวราศีกันชาวธาตุดินต้องมีการนอนหลับพักผ่อนเนี่ยให้เป็นเวลา รับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะโดยเฉพาะสิ่งใดที่เกี่ยวข้องกับกะโหลกเกี่ยวข้องกับศีรษะให้ระมัดระวังเนี่ยให้ดีนะคะชาวราศีกันย์ชาวธาตุดินนะคะอย่างไรก็ต้องย้อนกลับมาที่ไพ่เทพบุตรยุติธรรมนะคะอีกครั้งนะคะนะให้มีสติตื่นรู้มีสติสัมปชัญญะอยู่อย่างสม่ำเสมอนะคะมันสร้างบุญมันสร้างกุศลปฏิบัติดีปฏิบัติชอบคิดดีพูดดีทำดีเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตค่ะนะคะบางครั้งเนี่ยก็ไม่ได้ผลปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหรอกนะคะท่านผู้ชมนะบางท่านก็เอ๊ะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหว้พระแล้วทำไมไม่ได้ได้ในทันทีปาฏิหาริย์เหมือนในหนังนะคะนะ แต่สิ่งหนึ่งที่เราได้ก็คือเรารู้สึกทำไมคะท่านผู้ชมรู้สึก เบิกบานใจรู้สึกอิ่มเอมใจรู้สึกมีความสุขเนี่ยในทันทีนะคะท่านผู้ชมลำดับต่อมานะคะองค์เทพพระเสาร์ค่ะบ้านหลังนี้เจ้าที่เจ้าทางแรงมากนางฟ้าเทวดามีความศักดิ์สิทธิ์มากๆค่ะท่านผู้ชมค่ะคอยทำความสะอาดบ้านของท่านผู้ชมนะคะในทุกวันนะนะคะนะอาจารย์บีซีคลายใจเนี่ยจะคอยดูแลทำความสะอาดเนี่ยบ้านนะคะทุกวันเลยขยงขยะทิ้งทุกวันไม่สะสมนะคะหิ้งพระหิ้งเจ้าคอยนำฝุ่นออกนะคะท่านผู้ชมนะ แล้วดอกไม้ดอกท่าถ้าแห้งแล้ว ลาค่ะ นะ ความจริงเนี่ยเวลาเราขึ้น พวงมาลัยขึ้นดอกไม้สดเราถวายเพียงแค่สามวันเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมเราจะไม่ทิ้งไว้นานนะลาเลยแล้วรอวันพระหน้ารอบหน้าโอกาสหน้าค่อยขึ้นดอกไม้สดใหม่บางบ้านนี่โอ้โหเก็บพวงมาลัยไว้เป็นกระสอบเลยแม่หมอเบยิปซีคลายใจเคยเห็นมาแล้วนะคะเขาเก็บดอกไม้พวงมาลัยเนี่ยเป็น กระสอบแต่ก็ไม่กล้าทิ้งนะคะท่านผู้ชมทิ้งไม่ได้เลยนะคะนะเราบูชาแล้วเราว่าเราเราลาได้นะคะพอถึงโอกาสใหม่จังหวะใหม่ค่อยบูชาท่านใหม่นะคะท่านผู้ชมรีบทิ้งไปนะคะเวลาหิ้งพระเนี่ยมีฝุ่นหยักใยอุ้ยบางบ้านนี่หยักใยเยอะเป็นเป็นแบบเป็นชิ้นๆเลยอ่ะโอ้โหนั่นรู้ไหมเป็นสัญญาณบอกเลยนะคะเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าการเงินการทองไม่มีและบ้านนี้ไม่มีเงินนะดังนั้นทำหิ้งพระหิ้งเจ้าให้มีความสะอาดสะอ้านนะคะอยู่อย่างสม่ำเสมอที่บ้านเนี่ยแม่หมอก็จะใช้ต้นกวนอิมนะคะในการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้นกวนอิมเนี่ยจะอยู่กับเราเนี่ยเป็นแรมเดือนแรมปีเลยทีเดียวท่านผู้ชมสวยงามมากนะคะต้นกวนอิมที่บ้านของแม่หมอเนี่ยสวยงามมากๆนะ ดูแลให้ดีค่ะสำหรับบ้านท่านใดนะคะที่ไม่มีห้องพระนะคะให้หามุมสวยๆอย่างเช่นทิศตะวันออกทิศตะวันออกเฉียงเหนือทิศเหนือเป็นต้นนะคะท่านผู้ชมหาฉากหาชั้นหนังสือนะคะมากั้นเป็นห้องพระให้แยกจากห้องอื่นๆเนี่ย โดยโดยเด็ดขาดเลยนะคะ ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถนะคะนำตัวท่านผู้ชมเองไปนั่งสมาธินำบุตรหลานบริวารไปนั่งสมาธิฝึกการเจริญสติได้อีกต่างหากนะคะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะคะเวลาเรานั่งสมาธิแล้วก็ส่งผลให้ตัวเราเองเนี่ยรู้สึกมีความเบิกบานใจมีความอิ่มเอมใจมีความสุขบริหารจัดการดำเนินการเรื่องราวใดๆก็ตามสามารถบริหารจัดการได้ตามลำดับนะคะควบคุมอารมณ์จิตใจได้ดีด้วยเวลาเรามีอารมณ์ที่เบิกบานจิตใจที่แจ่มใสนะคะท่านผู้ชมเงินทองเขาก็รักด้วยนะคะเงินทองเขาก็มักจะหลั่งไหลมาเทมาหาเราแบบโดยง่ายเลยทีเดียวนะคะท่านผู้ชมนะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะท่านผู้ชมอาจจะรับฟังเฉยๆไม่ได้นะคะท่านผู้ชมต้อง ลองนะคะมีมีไปลองทำดูไปทดสอบทดลองทำดูให้เกิดขึ้นเองนะคะต้องให้เห็นรู้แจ้งเห็นจริงเองนะคะท่านผู้ชมนะแม่หมอเนี่ย มาพูดมาบอกตามที่ไพ่ให้บอกท่านผู้ชมก็อาจจะไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เป็นไรท่านสามารถที่จะลองแล้วก็พิสูจน์ได้นะคะชาวราศีกันชาวธาตุดินค่ะนะคะ ลำดับต่อมานะคะได้พระอภัยมณีกับผีเสื้อสมุทรนะคะในด้านของธุรกิจการงานนะคะ ของชาวราศีกันชาวธาตุดินเนี่ยอาจจะต้องช่วงนี้อาจจะต้องชะลอก่อนอย่าเพิ่งเร่งรีบนะคะหยิบจับสิ่งใดก็ตามนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะช่วงนี้อาจจะใช้ระยะเวลาในการรอหรือในช่วงเบรกในช่วงพักหรือช่วงหยุดในช่วงนี้ไปเพิ่มเติมทักษะกิมมิคความรู้ความสามารถไปพลางก่อนนะคะท่านผู้ชมหรือในขณะเดียวกันท่านก็สามารถบริหารจัดการในสิ่งที่ท่านกำลังจับกำลังลงมือทำอยู่ได้นะคะสำหรับท่านใดที่คิดจะมีเกณฑ์การโยกย้ายไปที่อื่นในไพ่บอกยังไม่มีนะคะอาจจะต้องรอก่อนนะถึงหกเดือนเลยทีเดียวต้องรอก่อนนะคะ ลำดับต่อมานะคะท่านผู้ชมค่ะได้ ท้าววิรุณหกโอ้โหไพ่สวยงามมากท่านผู้ชมคะท้าววิรุณหกเนี่ยเป็นหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ค่ะ พระองค์อยู่ที่สวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา พระองค์คอยปกปักรักษาคุ้มครองตลอดทิศใต้ของสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา รวมทั้งโลกมนุษย์ของเราด้วยนะคะ ชาวราศีกันชาวธาตุดินนอกจากท่านจะไปกราบสักการะบูชาองค์ท้าววิรูปักษ์แล้วแนะนำให้กราบสักการะบูชาองค์ท้าววิรุณหกด้วยนะคะเพราะช่วงนี้พระองค์มาให้โชคให้ลาภนะคะท่านมีโอกาสถูกหวยรวยโปมีโอกาสถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ค่ะนะคะ ลำดับต่อมานะคะขุนแผนกับนางพิมพิลาไลยค่ะไพ่ใบนี้นะคะมาบอกว่าหากท่านเนี่ยหยิบจับสิ่งใดก็ตามนะคะให้เร่งรีบทำเนี่ยในทันทีนะอย่าลังเลอย่าสงสัยนะคะเป้าหมาย ของท่านเนี่ยมีดังนั้นนำเป้าหมายที่ท่านมีเนี่ยมาคอยผลักดันมาคอยสนับสนุนในสิ่งที่ท่านกำลังจับอยู่กำลังดำเนินการอยู่นะคะคอยผลักดันคอยสนับสนุนสิ่งนั้นนะคะนำเป้าหมายที่มีเนี่ยมันดันดันในสิ่งที่ท่านกำลังดำเนินการอยู่ให้ไปถึงฝั่งฝันนะคะท่านผู้ชมและไพ่เตือนมาว่า ให้ระมัดระวังในเรื่องของมือที่สามนะคะท่านผู้ชมชาวราศีกันย์นะคะโอ้โหวันนี้ดวงชะตาของชาวราศีกันย์โดยรวมแล้วดวงดีมากเลยทีเดียวอย่าลืมนะคะมันสร้างบุญมันสร้างกุศลมันปฏิบัติดีปฏิบัติชอบคิดดีพูดดีทำดีเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตค่ะและอาจารย์เบยิปซีคลายใจก็ได้พยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีกันย์ชาวธาตุดินจบลงแล้วนะคะอาจารย์เบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกที่เข้ามารับชมคลิปดีๆคลิปเลิศๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะ ก่อนจากกันอาจารย์เบยิปซีคลายใจขอให้เพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกโชคดีมีความสุขมั่งคั่งร่ำรวยทั้งยามหลับและยามตื่นมีโอกาสได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีและกลับมาพบกับคลิปดีๆคลิปเลิศๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไป กราบสวัสดีค่ะ